โอเคบันทึกแล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีจ้าแป๊บนะแป๊บแป๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปที่คิดว่า จะมาตอบคำถามนะครับคือจากที่ได้ดูดวงส่วนตัวนะครับคือคนลูกค้าที่เคยมาดูดวงส่วนตัวกับผมเนี่ย แล้วผมจะพูดซ้ำบ่อยมากๆนะครับไอ้เรื่องนี้ไอ้เรื่องภาวะมือที่สามภาวะรักซ้อนภาวะ ไม่ว่าจะเป็นคุณเองไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเองที่เข้าไปเป็นรักซ้อนของคนอื่น คือเขามีเขาชอบเขารักใคร่กันอยู่เนี่ยแต่เราก็เข้าไปชอบเขา หรือว่าเข้าไปชอบเขาแล้วเขาก็ชอบเราเขาก็โอเคกับเราด้วย ไม่ว่าในกรณีใดก็ตามหรือว่าแม้กระทั่งคุณมีแฟนอยู่แล้ว แล้วเขาก็มาชอบคุณอย่างเงี้ยนะ คุณมีแฟนมีครอบครัวอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่เขาก็มีคนมาชอบคุณหรือว่าที่แย่กว่านั้นอีกกรณีหนึ่งคือ คุณมีแฟนอยู่เนี่ยแต่แฟนคุณเนี่ยดันมีมือที่สามมาติดพันหรือว่าคุณแฟนคุณไปชอบคนอื่น แต่เราก็ยังคงสถานะความเป็นแฟนไว้หรือคงสถานะผัวเมียไว้หรือคงสถานะคนที่คบหากันไว้ มันคือความทรมานใช่ไหมมันคือความทรมานอย่างที่ผมบอกนะบอกเวลาลูกค้าที่มาดูดวงส่วนตัวกับผมทุกคนเนี่ยคือ ผมบอกตลอดนะว่า3คนน่ะมัน ไม่ได้นะครับคือรักเนี่ยมันต้องเป็นคู่ใช่ไหมไม่ฉะนั้นเขาคนที่อยู่ด้วยกันนะเขาจะเรียกว่าคู่ใช่ไหมจะเรียกว่าคู่ได้ยังไงเขาไม่เรียกขี้เนื้อขี้มันมีเหรอเนื้อคนมักชอบถามหาว่าอยากเจอเนื้อคู่อยากเจอแฟนอยากเจอคนรักอยากจะไปอยู่เป็นคู่กัน มันอยู่เป็นขี้กันไม่ได้หรอกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไรที่มี3ตอนจบมันจะไม่สวยจำไว้ท่องให้ขึ้นใจถ้ามี3มักจบไม่สวยนะครับ ถ้ามี3เมื่อไหร่ มันก็คือเหมือนกับการนับถอยหลังรอให้ความสัมพันธ์เราค่อยๆแย่ลงค่อยๆแย่ลงแล้วก็ค่อยๆแย่ลงนะครับไม่ว่าจะในกรณีใดก็ตามแต่ไม่ว่าใครจะเป็นคนที่หาเรื่องเข้ามาไม่ว่าใครจะเข้ามาหรือว่าไม่ว่าคุณเองจะเป็นคนใส่หาเรื่องคือเดินเข้าไปหามือที่3เองหรือว่าคิดที่จะมีกิ๊กเอง มันคือความผิดพลาดนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคุณคิดจะทำอย่างนั้นในชีวิตคุณนะอันนี้ผมเตือน สำหรับผู้ที่ กำลังทำอยู่กำลังเป็นอยู่หรือว่าผู้ที่กำลังคิดจะทำ ถ้าคุณมีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คุณคบหากับแฟนคุณไปเถอะ หรือถ้าคุณเบื่อแฟนคุณเมื่อไหร่คุณก็เลิกนะคุณไม่ต้องพันธนาการเขาไว้แต่ว่าคุณเก็บเขาไว้แล้วคุณไปจีบคนอื่นเนี่ย ไม่ต้องทำอย่างนั้นคุณเลิกไปเลยนะครับคุณต้องเด็ดเดี่ยวคุณ อันนี้ผมแนะนำด้วยความหวังดีนะครับจากใจจริงๆเลยผมแนะนำคุณด้วยความหวังดีเพราะว่า ตัวผมเองก็ไม่ใช่คนดีนะครับตัวผมเองผมก็รู้ว่าตัวผมเองไม่ใช่คนดีแต่ ในเมื่อ สิ่งที่มันไม่ดีอ่ะเรารู้ว่าอะไรมันไม่ดีเราก็อย่าเหยียบ อย่าก้าวเข้าไปนะครับถ้าเห็นบ้านไฟไหม้อยู่เนี่ยเราไม่มีใครอยากเข้าไปอยู่แล้วนะครับและเราก็ไม่อยากให้บ้านเราไฟไหม้เพราะฉะนั้น อย่าทำนะถอยได้ถอยพอได้พอหยุดได้หยุดนะครับอันนี้ไม่ได้พูดถึงราศีไหนๆเลยนะแต่จะพูดถึง ทุกกรณีทุกราศีมีโอกาส ที่จะเจอเหตุการณ์แบบนี้ในชีวิต นะ คุณอย่าคิดนะว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขนะครับคุณอย่าคิดเลยว่าคุณทำแล้วคุณมีความสุขแอบซ่อนลักกินขโมยกินเนี่ยคุณคิดว่าคุณทำแล้วมันมีความสุข ศีลข้อ3ไม่เคยปาณีใครนะครับผมบอกนะศีลข้อ3มันไม่เคยปาณีใครไม่มีใครรู้ก็จริงแต่ ฟ้ารู้ดินรู้เทพเทวดารู้นะ มันจะกลับมาสนองคุณในคราวหลังถ้าคุณคิดว่าคุณทำแล้วไม่มีใครรู้คิดว่าคุณทำแล้วไม่มีใครเดือดร้อนฉันแอบคุยกันสองคนไม่ได้สร้างผลกระทบแก่ชีวิตใคร แต่คนอื่นเขาก็มีแฟนอยู่หรือเราก็มีแฟนอยู่แล้วแต่ว่าเราแอบคบหากันโดยไม่มีใครรู้ คุณคิดว่าไม่มีใครรู้คุณคิดว่ามีคุณสองคนที่รู้ใช่ไหม อายไหมอายดินอายฟ้าไหม แล้วศีลข้อ3เนี่ยมันไม่มีทางไม่มีการจำกัดวงนะครับคืออย่าใช้คำว่าไม่รู้ไม่ผิดมันไม่ได้นะครับเพราะอย่างน้อยตัวเราเองรู้ว่าเราทำอะไรนะครับแล้ววันหนึ่งถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ย คุณทำแบบเนี้ยนะ คุณแอบลักกินขโมยกินคุณแอบคบหากันอยู่เนี่ยคุณคิดว่าไม่มีใครรู้หรือแม้กระทั่งถ้าคุณโชคดีหน่อยถ้าสมมุติว่าคุณแอบคบหากันแล้วเลิกกันไปโดยที่แฟนคุณไม่รู้ว่าคุณเคยมีกิ๊กมาก่อนคุณแอบคบกิ๊กมาก่อนหรือคุณแอบไปเจอไปพบกิ๊กมาก่อนไปนอนด้วยกันไปเที่ยวด้วยกันไปอะไรด้วยกัน ตอนที่แฟนคุณไม่รู้ อันนี้ผมพูดถึงกระทั่งกรณีที่คุณถูกกระทำนะแล้วก็กรณีที่คุณเป็นฝ่ายไปกระทำเองด้วยนะอันนี้คือให้เห็นภาพนะ ผมบอกคุณเลยนะว่าคุณหนีไม่พ้นแน่นอนคุณเคยเห็นครอบครัวบางครอบครัวไหมคุณเคยเห็นไหมถ้าคุณไม่เคยเห็นตัวอย่างแต่ผมบอกว่าผมเคยเห็นนะแล้วก็จากที่ใช้การสังเกตนะผมเป็นคนชอบครูพักรักจำด้วยเห็นสังเกตจำ คือบางครอบครัวเนี่ยเขา ดูภายนอกเนี่ยโอ้โหวิเศษมากดูภายนอกในครอบครัวอบอุ่นพ่อแม่ลูกมีความสุขสนุกสนาน อยู่มาวันหนึ่ง เลิกกันเขาเลิกกันแบบฟ้าผ่านะครับเลิกกันแบบไม่มีใครรู้เลยเลิกกันแบบอยู่ดีๆอ้าว เขาไม่ได้ไปด้วยกันแล้วเหรอเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเหรอลูกเต้าเขาไปไหนอ่ะเขาเลิกกันเพราะอะไร เพราะสาเหตุที่มันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องชู้สาวเลยด้วยซ้ำนะครับแต่ทำไมล่ะทำไมเขาถึงต้องเลิกกัน ผมเคยได้ยินนะว่าถ้าใครผิดศีลข้อกาเม ถ้าใครผิดศีลข้อกาเมจะทำมาหาแดกไม่ขึ้นจะทำมาหากินไม่ขึ้นครอบครัวจะวิบัตินะครับครอบครัวจะวิบัติบรรลัย ไม่ว่าคุณจะแอบซ่อนมันไว้นานขนาดไหนใช่เพราะผมรู้มารู้ที่หลังว่า บุคคลคนนี้ เขาแต่ก่อนอะสมัยก่อนอะสมัยที่เขาเป็นหนุ่มๆอะคือเขามีแฟนเขามีเมียคนนี้แหละเขาแต่งงานกันมาตั้งแต่สมัยสาวๆนะครับแต่งงานกันตั้งแต่สมัยหนุ่มสาวตั้งแต่ยังไม่มีลูกอะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวแต่มี อยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่เขาแอบไป มีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่น นะแอบไปมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนอื่นเป็นเวลานานพอสมควรนะครับแล้วก็เมียเขามาจับได้ที่หลังแล้วเขาก็สัญญาว่าจะไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนเดิมอีกนะครับ ซึ่งผลกระทบนั้นมันไม่ได้นั่นหรอกมันไม่ได้ทำให้ เกิดภาวะอะไรกับครอบครัวมากในตอนนั้นนะครับเพราะว่าเขาตัดสินใจที่จะเลิกกัน แต่ผลกระทบมันไปเกิดกับใครรู้ป่ะหลังจากนั้นอะผลกระทบมันไปเกิดกับคนที่เป็นมือที่สามคนที่เป็นมือที่สามผู้หญิงคนนั้นอะที่เข้ามาเป็นมือที่สามของเขาอะคือเขาอาจจะไม่ได้เข้ามาหรอกเท่าที่รู้นะคือเขาเป็นคนเข้าไปผู้ชายเป็นคนเข้าไปหาเองนะเป็นคนแบบดึงมือที่สามเข้ามาในชีวิตครอบครัวเอง ผู้หญิงคนที่เป็นมือที่สามคนนั้นอะ คือแบบเขาเสียใจนะเขาเสียใจเพราะว่าเขาชอบเขารักคนนี้มากรักผู้ชายคนนี้มากเขาเสียใจมากๆเจ็บปวดทรมานเหมือนแบบเขาเสียเวไปเลยอะเขาหลงทางหลงอะไรไปเลยอะเขาแบบเสียใจว่า ผู้ชายคนนี้จะเลี้ยงผู้ชายคนนี้จะดูแลแต่สุดท้ายแล้วก็ เหมือนว่าผู้ชายดึงเข้ามาเพื่อเสพสุข เสพสุขทางเพศเสพสุขทางความต้องการ และพอเมียจับได้ก็ปล่อย เห็นไหมปล่อยเข้าไปอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็กลับไปมีความสุขกับเมียเขากับครอบครัวเขา ทิ้งให้ผู้หญิงคนที่เป็นมือที่สามอะน้ำตาตกในเสียใจมากๆทำให้เขาเสียใจโดยที่เขาไม่รู้ตัวเลยซ้ำว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีๆคุณมารักฉันคุณมาชอบฉันแล้วทำไมต้องผูกพันกันแล้วอยู่ดีๆพอเวลาที่ฉันคิดว่าฉันกำลังจะมีความสุขอยู่กับคุณเนี่ยอยู่ดีๆคุณก็จากฉันไปทิ้งให้ฉันตายอยู่คนเดียว แล้วคุณไปมีความสุขกับครอบครัวจริงๆของคุณอันนี้ผมไม่ได้โทษเขานะผมไม่ได้โทษว่าเขาเป็นมือที่สาม แต่ผมโทษว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามแต่ถ้าเป็นฝ่ายที่ดึงมือที่สามเข้ามาในชีวิตเองหรือพึงพอใจที่จะอ้าแขนรับมือที่สามเนี่ยคุณพร้อมรับความทุกข์ได้เลยเห็นไหมแม้ว่าเขาจะไปมีความสุขเห็นไหมแต่ผู้หญิงคนนี้ผมคิดว่าเขาก็รู้นะว่า ผู้ชายคนนี้มีครอบครัวอยู่ แต่เขาก็เลือกที่จะทำแบบนั้นนี่ก็คือหนึ่งนี่คือหนึ่งความทุกข์ของเขาเองนะสิ่งที่เขาได้รับอะสิ่งที่เขาทุกข์ทรมานหลังจากที่ผู้ชายคนนี้กลับไปหาเมียตัวจริงของเขาเนี่ยนี่คือความทุกข์ครั้งที่หนึ่งของเขานะความทุกข์อย่างหนึ่งของเขาแล้วทุกข์ทรมานมากเจ็บปวดไปชอบคนมีเจ้าของแล้วก็ต้องเจ็บปวดแบบนี้มันถูกต้อง แต่ แล้วใครได้ผลประโยชน์ที่สุด ใครมีความสุขที่สุดคุณคิดออกไหมว่าใครมีความสุขที่สุด ผู้ชายไง ผู้ชายมีความสุขที่สุดเพราะว่าคุณไม่ต้องทำอะไรเลยนะคุณเสียเงินเสียทองเล็กน้อยดูแลเมียน้อยดูแลครอบครัวพอคุณตัดสินใจเลิกกับเขาได้ครอบครัวเขาให้อภัยเพราะผู้หญิงอะเมียตัวจริงอะเขาต้องให้อภัยคุณอยู่แล้วเพราะว่าเขาอยากจะอยู่เป็นครอบครัวเขาไม่อยากให้ครอบครัวเขามีรอยร้าวนะแม้ว่าผมก็รู้นะผมก็เข้าใจความรู้สึกเขานะว่า มันร้าวไปแล้วแหละนะเมียเขาน่าจะคิดนะว่ามันมีรอยร้าวในหัวใจไปแล้วล่ะแต่ก็ต้องกัดฟันทนเพื่อให้ครอบครัวอยู่ต่อไปได้นะ ผู้ชายได้เปรียบ เห็นไหม แล้วความพังทลายในหัวใจของผู้หญิงที่เป็นมือที่สามล่ะ คุณคิดว่าจะลอยหน้าลอยตาอยู่ไปได้มีความสุขตลอดทั้งชีวิตเหรอ ผมคิดนะ ว่าสิ่งที่เขาทำให้ผู้หญิงคนนั้นเจ็บปวดอ่ะอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงคนนั้นผมไม่ได้เข้าข้างผู้หญิงที่เข้ามาเป็นมือที่สามแต่ผมคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องโดนบ้างต้องโดนสิ่งที่ทำให้คนอื่นเสียใจบ้างเพราะตอนแรกเขาทำให้ทั้งเมียเขาเสียใจแล้วก็มาแล้วก็เวลาผ่านไปเขาทำให้ผู้หญิงคนนี้เสียใจอีก เบิ้ล เพราะฉะนั้น การที่ครอบครัวเขาแตกสลายอะ ตอนนี้ไปทางหัวไปทางหางไปทางแล้วคนละอยู่กันคนละทางแล้วผมไม่รู้นะว่าเขาได้เมียใหม่หรือยังนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆครอบครัวเขาพัง ผมเคยฟังนะผมเคยอ่านหนังสือหรืออ่านอะไรสักอย่างนี่แหละที่เกี่ยวกับศาสนาพุทธเนี่ยที่เขาบอกว่าถ้าผิดศีลข้อ3เพียงข้อเดียวครอบครัวพังทำมาหาแดกไม่ขึ้น ครอบครัววิบัติชิบหายหมด เห็นไหม เห็นไหมล่ะ อันนี้ผมอยากให้ทุกคนฟังโดยใช้วิจารณญาณนะผมไม่ได้ยกตัวอย่างไม่ได้ยกแบบเคสของใครไม่ได้แบบมาสอนใครไม่ได้มาอะไรใครนะแต่ผมอยากจะพูดให้ฟังว่า คือถ้าคนที่คุณมาเข้ามาฟังเนี่ยคุณนับถือศาสนาคริสต์นับถือศาสนาอิสลามหรือศาสนาอะไรก็ตามแต่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความเชื่อแต่ผมนับถือในศาสนาพุทธผมคิดว่า กรรมเนี่ยมันไม่มีหนีนะครับมันไม่มีหนีนะครับและลบกรรมไม่ได้นะครับใครบอกว่าทำบุญแก้กรรมได้อันนั้นผมคิดว่าปัญญาอ่อนนะครับทำบุญแก้กรรมไม่ได้ คุณเชื่อผมเลยทำบุญแก้กรรมไม่ได้นะครับ กุศโลบายของการทำบุญแก้กรรมคืออะไร พระเนี่ยเขามีความมีชั้นพระดีๆนะหมายถึงพระดีๆนะพระที่ดีๆพระที่เป็นอาจารย์ที่เป็นดีๆที่คือแบบเป็นพระทรงศีลพระใจดีเงี้ยไม่ใช่แบบพระแบบเหมือนสมัยนี้นะหมายถึงพระทั่วๆไปที่เขาค่อนข้างใจดีเนี่ยที่เขาบอกว่าโยมมาทำบุญนะจะได้แก้กรรมผ่อนหนักเป็นเบา เขารู้อยู่แล้วผมคิดนะว่าพระเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าทำบุญนะแก้กรรมไม่ได้หรอกแต่เขาอยากให้เราทำบุญเพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรหนักมันจะได้เป็นเบาหรือเบามันจะได้เป็นศูนย์คือมันแก้กรรมไม่ได้อย่างไรก็แก้กรรมไม่ได้อย่างสมมติว่าคุณไปทำอะไรมาเนี่ยคุณไปทำเรื่องเลวร้ายอะไรมาเนี่ยแล้วคุณคิดว่าจะทำบุญเพื่อแก้กรรม มันเป็นเคสเฉยๆมันคือการต่อบุญเพิ่มมันคือการต่อบุญต่อบุญไปแล้วถึงเวลาที่บุญมันกลับมาสนองคุณนะคุณจะได้รู้สึกว่ารับความสุขจากบุญแต่ไอ้บาปที่คุณเคยทำเมื่อก่อนนะมันต้องย้อนตามคุณมาเป็นเงาอยู่แล้วมันเป็นเงาที่อยู่ใต้เท้าคุณรอเวลาที่คุณเผลอรอเวลาที่คุณล้มหรือรอเวลาที่คุณเจ็บมันจะเข้ามาซ้ำคุณ แล้วคุณอย่ามาโทษว่าอุ้ยไอ้หาอะไรวะทำบุญแก้กรรมมาแล้วทำบุญซะเพียบเลยทำไมมันยังเจอเรื่องราวแย่ๆแบบนี้อีก เคยเห็นไหมล่ะ เคยเห็นคนที่ทำบุญเยอะๆแบบโอ้ทำบุญแบบโอ้ทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยอะไร ทำไมบางคนเขาเกิดอุบัติเหตุทำไมบางคนเขาเจ็บปวดทำไมบางคนเขาเจอเรื่องแย่ๆแล้วเรายังคิดเลยนะว่าโอ้โหหา ยังเคยมานินทาสนุกปากเนาะบางคนก็ชอบนินทานะว่าโอ้โหคนนี้มันทำบุญมาขนาดนี้เชียวเหรอวะแล้วทำไมมันต้องเจอเรื่องแบบนี้ล่ะเห็นไหมล่ะบุญไม่ช่วยเลยไม่ต้องไปนับถือไม่ต้องไปเชื่ออะไรมากคุณอย่าไปเชื่ออย่างนั้นนะครับผมบอกเลยว่าที่เขาเจอคือกรรมเก่าของเขาเห็นไหมถึงผมถึงบอกว่ากรรมอะลบไม่ได้นะจะช้าจะเร็วมันลบไม่ได้เพียงแต่ว่าบุญเนี่ยคือมัน ต่อบุญเพิ่มขึ้นไปให้เรามีความสุขแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราใช้กรรมแย่ๆของเราหมดแล้วเนี่ย บุญที่เราเคยทำอ่ะมันก็จะกลับมาสนองเองนะครับแต่อยู่ที่ว่าบุญน้อยบุญมากกรรมน้อยกรรมมากเช่นกัน แก้กรรมไม่ได้คุณเชื่อผมเลยว่ายังไงก็แก้กรรมไม่ได้นะครับ พระที่ฉลาดฉลาดหลายรูปเนี่ยหลายองค์หลายท่านเนี่ยเขา ที่เขาบอกว่าทำบุญแก้กรรมได้เนี่ยเขาอยากจะให้ญาติโยมมาทำบุญ คือเขาเห็นดีกับญาติโยมมาเขาเห็นเขาเป็นห่วงเขาเห็นใจญาติโยมเขาไม่ได้แบบไม่ได้แบบว่ามาหลอกลวงต้มตุ๋นให้ญาติโยมทำบุญเยอะๆน่าจะได้แบบมีบุญมีกุศลแก้กรรมได้เงี้ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกผมคิดนะผมคิดว่าพระดีๆหลายคนเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแต่เขาสร้างกุศโลบายเพื่อให้คนมาทำบุญกันเยอะๆเพื่อจะได้ต่อบุญเพิ่มไอ้กรรมที่เคยมีอ่ะพอชดใช้ไปแล้วอ่ะมันจะได้แบบ เราจะได้มาเสวยบุญที่เหลือในส่วนที่เราต้องการนะครับและส่วนที่เราได้เคยทำไปนะครับมันจะได้มีความสุขในตอนท้ายไงเขาถึงให้อยากให้คนเข้าวัดกันเยอะๆบอกแล้วยกตัวอย่างแล้วมือที่สาม เคยทำอะไรมาแล้วนะมันล้างไม่ได้นะ ล้างไม่ได้บอกเลยว่าล้างไม่ได้ล้างบาปล้างกรรมไม่ได้ ต้องก้มหน้ารับ คุณได้รับแน่ผมคิดเลยนะผมเชื่อมั่น ถ้าเชื่อมั่นในหลักศาสนาพุทธผมก็ไม่ได้แบบศาสนาพุทธแบบสุดโต่งนะผมไม่ได้งมงาย ผมเชื่อในหลักศาสนาพุทธ แต่ผมไม่งมงายแล้วเรื่องดูดวงชะตาอะไรเนี่ยผมก็ใช้เหตุผลของการดูผมไม่ได้แบบสุ่มสี่สุ่มหกแบบว่า มาเอาประโลกเอาเองหรืออะไรเอาเองนะมันต้องมีหลักฐานมันต้องมีแบบ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมาประกอบด้วยนะครับมันถึงจะแบบ เฮ้ยมันมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นได้หรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น การ ทำผิดศีลข้อใดๆมันมีผลกระทบต่อคุณและผลกระทบต่อคนรอบข้างแบบโดมิโนแน่นอนครับไม่ว่าคุณจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วบอกเลยว่ามือที่สามรัก 3 เส้ารักซ้อน คุณเจ็บปวดนะครับ คุณต้องเจ็บปวด คุณต้องเจ็บปวดต่อไปถ้าคุณไม่รีบถอนตัวออกมา ถ้าคุณไม่รีบถอยออกมา ถ้าคุณยังคิดจะอยู่ในพันธะ หรือวังวนแบบนี้ต่อไป ผมคิดว่าคุณไม่มีความสุขแน่นะครับ ทำไมคุณไม่ไปมองหาคนที่เขาไม่มีพันธะ ทำไมคุณไม่ไปมองหาคนที่เขาไม่มีสามีทำไมคุณไม่ไปมองหาคนที่เขาไม่มีแฟนคนที่เขาไม่มี ผัว ทำไมคุณไม่ไปหาแบบนั้นนะครับ หรือมันหายาก ถ้าศักยภาพของคุณนะหมายถึงอันนี้ผมสอนผู้ที่มีภาวะมือที่สามรัก 3 เส้านะผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้ด่าผมไม่ได้อะไรนะแต่ผมบอกว่า ถ้าคุณมีศักยภาพในการไปชื่นชอบคนที่เขามี พันธะอยู่แล้วเนี่ย และทำให้คนที่มีพันธะอยู่แล้วมาชอบคุณได้เนี่ย ทำไมคุณถึงจะหาคนที่มันแบบ ปลอดโปร่งซึ่งไร้ซึ่งพันธะไม่ได้ ทำไมคุณถึงจะหาไม่ได้นะ คุณแน่จะตายคนที่เขาไม่มีอะไรเนี่ยเขาอยากมีแฟนแต่ตายหาถ้าเราว่างด้วยหัวใจเราก็ว่างเราก็คบกับเขาได้แน่ฮะ แต่ คนที่มีแฟนอยู่แล้วมาชอบคุณเนี่ยคุณคิดไหมที่จะแบบปฏิเสธหรือว่าคุณไม่ชอบคนที่มีแฟนเนี่ยคุณคิดบ้างไหม ว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว เราจะไปพัวพันทำไม คิดบ้างไหมว่าข้างหน้ามันเป็นบึงเป็นไฟนรกอ่ะ เพราะตอนทำคนเราบางทีตอนทำอ่ะไม่คิดนะ ตอนทำไม่มีคิดนะมาเจ็บตอนจบ แล้วบอกแล้วตอนทำโอ้ยมีความสุขเสวยสุขไปมีความสุขอยู่ด้วยกัน ยังไงก็ตามแต่ถึงจะเป็นมือที่สามรักซ้อนรัก 3 เส้าแต่เรามีความสุข เพราะว่ายังไม่คิดถึงตอนจบไงแต่ว่า ก็คิดเหมือนกันนะว่าถ้าตอนจบเจ็บปวดมันจะเป็นยังไงให้เป็นเรื่องของอนาคตแน่นะให้เป็นเรื่องของอนาคตไปแล้วพออนาคตมาถึงจะช้าจะเร็วมันก็มาถึง เจ็บปวดทรมานเหมือนตายทั้งเป็นและมันไม่ได้ส่งผลแค่นั้นมันส่งผลกระทบต่อครอบครัวด้วยเคยฟังไหมเคยได้ยินไหมว่า เคยทำอะไรไว้ ถ้ากรรมไม่สนองเรา มันจะไปสนองยันลูกยันหลานเรา เห็นไหม เคยได้ยินไหมอยากให้ลูกหลานเจอกรรมแบบนี้ไหม คุณเคยเห็นไหมว่า บางคนนะ จะพูดดีไหมเนี่ย ก็ต้องพูดแล้วกันคุณจะได้เห็นภาพบางคนจะมี ตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะตอนเป็นหนุ่มๆอ่ะเจ้าชู้มากนะครับตอนเป็นหนุ่มๆเจ้าชู้มากคือ นอนกับคนนู้นคนนี้ไปทั่วนะครับนอนกับแฟนเพื่อนนอนกับอะไร โอ้โหรักคนนู้นคนนี้ไปทั่วมีแอบมีความสัมพันธ์มีอันนู้นอันนี้กับทั้งแฟนเพื่อนทั้งแฟนน้องญาติพี่น้องแบบเป็นคนเจ้าชู้มากนะครับถ้าเราทำเรื่องแย่ๆไว้เยอะ พอตัวเองมีลูกบ้างนะตัวเองมีลูกบ้างมีลูกสาว โอ้โหจะเป็นพ่อที่ห่วงลูกสาวมากนะครับจะเป็นพ่อที่ห่วงลูกสาวมากใครมาแหยมใครมาจีบใครมาอะไรนี่ไม่ได้เลยเพราะอะไร เพราะอะไร ความรักหนึ่งใช่รักลูกหนึ่ง อย่างที่สองคือกลัว กลัวในสิ่งที่ตัวเองทำ สิ่งที่ตัวเองทำในอดีตมันกำลังย้อนกลับมาหลอกหลอน ทำให้ตัวเองรู้สึกกลัวกลัวว่าลูกสาวเราจะโดนแบบนี้บ้างไหมคือเราอะตัวเราเองยังเคยแอบปีนบ้านเขาไปนอนกับลูกสาวเขาหรือว่าเคยแอบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่เมียตัวเองและทั้งที่เขาก็มีพันธะอยู่แล้วหรืออะไรก็ตามแต่คือมันเป็นเรื่องชู้สาวที่ไม่ดีอะ เราทำมาทุกอย่าง แล้วถึงคราวเราเองมั่งเรากลัว ว่าลูกสาวเราจะโดนแบบนี้เราถึงหึงหวงเอ้ยไม่ใช่เราถึงห่วงลูกสาว รักหนึ่งรู้อยู่แล้วว่ารัก ห่วงลูกรู้อยู่แล้วเข้าใจแต่สามอย่างที่สามคือ โดนภาวะหลอกหลอนโดนภาวะหลอกหลอนจากภาพในอดีตที่เคยไปทำเขาไว้ แล้วคุณตอนที่คุณทำคุณไม่คิดถึงหัวอกพ่อแม่เขาว่าพ่อแม่เขาอะถ้ารู้ความจริงจะรู้สึกแบบไหน นี่แหละและตอนนี้คุณเป็นพ่อคนแล้ว คุณต้องเจอบ้างนะครับผมถึงบอกไงกรรมหนีไม่พ้นกรรมแก้ไม่ได้แล้วรู้ไหมว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่ลูกคุณนะลูกสาวคุณนะไปเจอแบบที่คุณทำกับลูกสาวคนอื่นไว้มั่งนะแล้วถ้าคุณไม่รู้ก็แล้วไปคุณระแวงได้คุณไม่รู้ก็แล้วไปแต่ถ้าวันใดคุณรู้ คุณคิดหรือเปล่าว่า คุณไปโกรธเขาไปโกรธคนที่ทำ มาทำลูกสาวฉันได้ยังไง แต่คุณคิดหรือเปล่าว่าเมื่อก่อนเนี้ย มีคนที่โกรธคุณอยู่มากมายที่คุณไปทำลูกสาวเขาไว้ กรรมมันวนกลับมาผมบอกแล้วกรรมมันอยู่ที่ปลายตีนคุณมันอยู่ในเงาคุณมันพร้อมที่จะกลับมาตอบสนองคุณได้ทุกเมื่อไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่ว เห็นไหม คุณหนีไม่พ้นอันนี้เป็นเรื่องจริงนี่เป็นเรื่องจริงที่คุณไม่มีทางหนีพ้นถึงบอกไงว่าแก้กรรมไม่ได้ให้ทำบุญร้อยวัดอีกแก้กรรมไม่ได้ทำบุญร้อยวัดก็ได้บุญเพิ่มแต่กรรมเก่าไม่มีทางลบเลือนได้ ต้องใช้มันอยู่ดีเห็นไหม ถึงได้บอกไงเรื่องกาเมเตือนไว้เลยกาเมสุมิจฉาคือสิ่งที่อันตรายที่สุดหยุดได้หยุดนะครับหยุดได้หยุดเลยอะไรที่มันรู้ว่ามันไม่ดีไม่ถูกต้องหยุดซะจงหยุด ยุคสมัยเนี้ยสังคมสมัยเนี้ยไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี่คืออยากเจอใครสักคน อยากมีแฟนต้องไปหาต้องนั่งรถกันไปโอ้โหหัวแดงไปเลยเขียนจดหมายหาที3 วันจดหมายถึงโอ้โหส่งโอ้ แต่เดี๋ยวนี้ คนคนหนึ่งมีมือถือมีคนคุยเป็นสิบ มีคนคุยเป็นสิบ เดี๋ยวนี้ความอดทนของคนเรามันน้อยลงมันไม่เหมือนสมัยก่อนถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเขายังคิดถึงครอบครัวคิดถึงหน้าถึงตาพ่อแม่คิดถึงอะไรต่างๆอันนี้ผมมองแบบคนหัวโบราณก่อนนะแต่อันเนี้ยถ้าผมมองในยุคสมัยใหม่ก็คือว่า ไม่มีใครง้อกันความอดทนต่ำ คือถ้าโกรธถ้าทะเลาะกันชิ่งหนีเลิกลาเพราะว่าตัวเลือกในสมัยนี้มันมีเยอะมากและการติดต่อกับคนอื่นมันง่ายมาก มันเป็นการพิสูจน์นะถ้ามองในแง่ของความอดทนมองในแง่ของความดีที่มีอยู่ในจิตใจจริงๆเนี่ยว่าถ้าเรารักใครจริงๆเนี่ย สิ่งแวดล้อมที่กว้างขวางในสมัยเนี้ยโซเชียลทุกสิ่งทุกอย่างนะที่มันติดต่อกันได้ง่ายได้แบบสมัยเนี้ย มันทดสอบใจคนได้นะว่าจะมั่นคงกับคนที่เรารักขนาดไหน แต่ถ้าใจอ่อนๆนะใจอ่อนๆหรือแบบ ง้องแง้งหน่อยก็เสร็จนะครับความรักความจริงใจก็หาไม่ได้ ชู้สาวก็เกิดขึ้นได้ง่ายมากคุยกับแฟนคนอื่นคุยกับอนุนี่ได้สารพัด สังคมมันโตสวนทางกับความดีของคนไงสังคมมันโตแล้วโลกมันเปลี่ยนไปแต่มันสวนทางกับความดีของคนนะครับนะ อันนี้ผมไม่ได้พูดว่าผมดีนะครับผมก็โคตรเลวละจริงๆสมัยไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อนหรือตอนนี้นะครับผมก็เลวนะครับผมบอกเลยว่าผมเลว ผมไม่ได้พูดเพราะว่ายกตัวอย่างว่ากูเป็นคนดีนะผมยกตัวอย่างเพราะผมเคยเห็นมา เห็นความเป็นจริง นะไม่ได้เอาเรื่องหลักลอยมาพูดก็เลยอยากเตือนให้รู้ว่า ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาไหนนะครับแต่ผลกรรมผมคิดว่าตามติดทุกศาสนาผลกรรมตามติดหมดนะครับ เราทำอะไรไว้เราต้องได้รับผลเช่นนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาอิสลามผมก็คิดว่าเขาสอนอย่างนั้นนะสอนอย่างนั้นสอนแบบในทางที่ดีอะคือว่าเขาสอนว่า เราทำอะไรแล้วมอบความดีให้กับผู้อื่นผู้อื่นก็มอบความดีให้กับเราทำให้เราเกิดความสุขแต่ถ้าเรามอบความชั่วให้คนอื่นความชั่วนั้นก็ตอบสนองกลับมาหาเราเช่นกันเห็นไหม ทุกศาสนาเชื่อคล้ายๆกันนะในเรื่องความดีความชั่วเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าผมยกตัวอย่างแค่ศาสนาพุทธเพราะผมนับถือศาสนาพุทธหรือเปล่าไม่ใช่คือมันเหมือนกันแหละนะความดีความชั่วมันเหมือนกันนะครับมันกลับมาสนองทุกคนเหมือนกันหมด ผมหัวโบราณหน่อยไหมนะเหมือนคนหัวโบราณนะพูดเหมือนคนหัวโบราณแต่ว่าผมไม่หัวโบราณหรอกเพราะผมรู้ไง ว่ามันเป็นความจริงมันเป็นเรื่องจริงนะครับ เลิกได้เลิกซะภาวะมือที่สามภาวะรัก 3 เศร้า จบได้จบยอมเจ็บครั้งเดียวดีกว่าจะลากยาวไปให้มันเกิดความทุกข์มากกว่านี้หรือว่าถ้าคุณลากยาวแล้วคุณมีความสุขแต่สุดท้ายคุณต้องจมอยู่กับความทุกข์อยู่ดีนะครับ มันไม่มีความสุขหรอกนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่รับฟังจนจบโอ้โหอันนี้คือคลิปไร้สาระที่สุดเท่าที่ผมพูดนะครับเท่าที่ผมเคยพูดมานะผมคิดว่าอันนี้มันไร้สาระนะครับถ้าคนจะคิดแบบนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าเหมือนผมมาพูดแบบลอยๆออกไปเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงเกี่ยวกับราศีไหนนะครับแต่ อันนี้คือการพูดแบบไร้สาระของผมนะครับ เท่าที่ ศรัทธาเท่าที่คนจะเชื่อเท่าที่คนจะฟังแล้วคิดว่ามันถ้ามันมีประโยชน์ถ้าการพูดไร้สาระของผมเนี่ยมันมีประโยชน์ก็ ขอบคุณมากนะครับ แต่ถ้าผมพูดแล้วไร้สาระแล้วมันฟังดูน่าเบื่อดูน่าเกลียดดูแบบอะไรว่ามันไม่ดีมันอะไรอย่างเงี้ย ก็กราบขออภัยนะครับกราบขออภัยจากใจจริงๆนะครับกราบขออภัย ขอบคุณมากๆครับที่รับฟังจนจบขอบคุณมากครับ เพิ่งว่างนะเนี่ยเพิ่งได้ว่างแบบได้ว่างถึงได้คิดว่า เราพูดบ้างดีกว่านะเพราะว่าเราเวลาเราดูดวงกับลูกค้าดูดวงส่วนตัวเนี่ย มักจะมีคนถามเรื่องนี้เสมอหรือว่าบางทีผมต้องอธิบายเรื่องนี้ซ้ำๆเสมอๆนะครับแต่ว่าการอธิบายเนี่ยไม่ได้ยกตัวอย่างเรื่องประเภทนี้ออกมานะแต่พูดถึงเรื่องรัก 3 เส้า ให้เขาเห็นภาพแต่ว่าไม่ได้พูดเรื่องประเภทนี้ออกมาแต่วันนี้ก็ขอพูดยกตัวอย่างนะเราไม่ได้แบบพาดพิงเขาเพราะเราไม่ได้เอ่ยชื่อเขานะแต่ว่ามันเป็นเหตุการณ์จริงๆที่เกิดขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องกรรม ถ้าใครไม่เชื่อเรื่องกรรม ก็ขอให้ทำต่อไปนะครับนะถ้าคุณอยากทำอะไรก็ทำต่อไปนะ แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งกรรมมาถึงคุณ คุณจะนึกถึงความเจ็บปวดของคนอื่น นะ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ